รูปคู่มาแล้ว อดีตนางเอกช่องสาม birthday หวานใจไฮโซเคปชั่นน่ารักสุดๆ เป็นอดีตนางเอกช่องสามที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี สำหรับเยมมทิรา หลังจากที่เธอผันเป็นนักแสดงอิสระก็มีผลงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และตอนนี้กำลังจะมีซีรีส์กับ พี่ชอต สายทิพย์มนตรีกุล ล่าสุด วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม เยมได้ออกมาโพสต์ภาพคู่ ไฮโซณดล อวยพรวันเกิดสุดหวาน พร้อมทั้งเขียนเคปชั่นว่า Happy Birthday Thank you for being you my twin flame หลังจากนั้นรุ่นที่คนบันเทิงอย่าง วุ้นเส้นวริธิภาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดด้วยว่า Happy Birthday bro พร้อมอีโมจิคอนหัวใจสีแดง